Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the
คือนักบินทุกคนคือ สุดท้ายเขาก็เลย
Rainbow อันนี้ช็อกโกแลต
ขึ้นมานะคะของกลุ่มเยาวรุ่นนะในช่วงนั้นนะคะ การแต่งตัวเลียนแบบ
ติ๊กทุกข้อโอเค แม่งติ๊กทุกข้อทุกอันเลย
เรารอประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ
Oh my god
หลายโมงเอ้ยหลายคณะ ไม่งั้นน้องเขาจะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วหลอดอ่ะ
หลอดอยู่ไหนเอ่ย
หมูติดมันน่ะเหรอใช่ปะ
เนี่ยอันนี้คือหมูติดมัน
ไม่ที่มึงจะเอาหมด
อันนี้ชิ้นใหญ่อะสามชั้นอันนี้คือหมูติดมัน
ที่หนึ่งสามชั้นสไปซี่สุด
ไม่เป็นไร
But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I can stay inside and tap away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh, I can stay inside and tap away inside. Oh, take today, go dancing in the rain. Hey, woo, oh, na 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 na, woo, oh, oh, na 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 na, woo, oh, na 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 na, woo, na na na, woo, na na na. When I was a little child, I naturally would see magic in the world round me. Now I often get
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ เพราะว่า เราจะไปสวนเบญนะคะ วันนี้เพื่อนชวนไปสวนเบญหลัง เลิกเรียนนะคะ วันนี้เรามีเรียนภาคบ่ายนะคะ เลิกเรียนเสร็จก็จะไปเลย ก็เลยจะแต่งหน้านิดนึงนะคะ โอเคไปแต่งกันเลย กันแดดที่เราใช้ตอนนี้นะคะ เป็นของ Canmake นะคะ เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันก็โอเคนะคะ เพราะว่า มันรู้สึกว่ามันไม่อุดตันนะคะ แล้วก็ โอเคนะ มันไม่ค่อยมีกลิ่นอะ เรายังไม่ได้ทำ vlog เกี่ยวกับแบบ มหาลัยเลย บอกว่าจะทำจะทำ แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆ แล้วเราก็ ใช่ มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำด้วย เราเป็นคนถนัดซ้ายนะ แต่ว่าเวลาลงครีม จะลงมือขวา ลงมือซ้ายไม่ถนัดเลย ต่อมาเราก็จะลง cushion นะคะทุกคน อันนี้เป็น ของ Laneige นะคะ สีเขียว 21N เรารู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราแบบดูแบบเทาอะ ตามจริงเราสั่งเบอร์ 23 นะ แต่ว่า ของมันหมดแล้วเราขี้เกียจรอ เพราะว่าอยากลอง ว่ามันดีไหมอะ ก็เลย 21 ก็ได้ ชีวิตมหาลัยนะคะ ก็ ยังแบบ ไม่แน่ไม่นอนอะสำหรับเรา เพราะว่าเพิ่งเป็นเดือนแรก ยังมีอะไรอีกเยอะที่ต้องแบบ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับตัวนะคะ คือ เรา เป็นคนที่แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ปรับตัวเร็วขนาดนั้นด้วยมั้ง ใช่ ก็เลยแบบใช้เวลาอยู่ ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เก๊ๆกังๆ หรือว่าแบบ ไม่รู้ดิ มันแบบรู้สึกแบบ ฉัน มาทำอะไรที่นี่ <laughs> ก็มาเรียนดิ แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่า ฉันไม่รู้จะใช้คำไหน ถ้าพ่อแม่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อยากจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะคะ จบแน่ แค่แบบ เดือนแรกเองเนาะ เราต้องใช้เวลา นิดนึง เราไม่เหมือนคนอื่นอะ โอ้ยสวยมาก ผิวสวยมาก ไม่มีใครชมค่ะ อยู่คนเดียว ชมตัวเอง โอเค น่าจะโอเคแล้วเนาะ เหมือนเราต้องลงตรงไรผมด้วยนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ไม่ได้มีใครมาแบบ จ้องทุกอนูขนาดนั้น ต่อไปจะเป็นการลงพาเลตนะคะ ก็คือทาตานะคะ เราอะจะช่วงนี้นะ จะใช้แบบโทนชมพูเลย แบบเนี้ย ชอบลงแบบเอานิ้วลงนะคะ เพราะว่าใช้แป้งแล้วมันแบบไม่เป็นไม่ถนัดเท่าไหร่อะช่วงนี้แบบอินกับสีชมพูสีขาว ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็จะลงเป็นหนังปลาทูนิดนึง แต่ว่าเป็นแบบสีชมพูแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราลงสีนี้ ทีนี้เราจะมาลงสีนี้ อันนี้เป็นของ Pink Flash นะคะ ก็ดีนะ มันติดทนนะ แล้วมันก็ราคาน่ารักเนี่ยดูแบบสดใสอ่ะลิปสติกนะคะ เราจะใช้เป็นของ Kiko Milano นะคะ เป็นสี 103 สีฮิตนั่นแหละ รู้สึกว่าช่วงนี้ Kiko Milano จะแบบฮิตอยู่นะ แบบเป็นที่พูดถึง เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ อันนี้คือไม่ได้ทาลิปอะไรเลยนะซึ่งสีสวยมาก รอให้มันแห้งนะคะ แล้วเราก็จะทากลอส จริงๆ ก็จะใส่แมสอยู่แล้วปะแต่ว่าต้องทานะคะ พร Blurring Filter นะคะ ใช่ไหมล่ะ คือแบบนิดนึง พอให้แบบ ไม่เงาไม่มันแบบหน้าแบบ เซตหน้า พูดไป ตรงนี้ชอบมัน ค่ะเราจะทากลอสก่อนนะคะเพราะว่า มันแห้งแล้ว แบบนี้เลย แล้ว บัตรนะคะก็จะเป็น Cube Place Non-Stop Beauty Ombre Brush เบอร์ 01 นะคะ Fresh Pink โอเคมันจะเป็นแบบเงาๆอ่ะ เริ่มเลย เนี่ยเห็นปะ มันจะแบบ จริงๆช่วงนี้เราไม่ค่อยทาบัตรนะคะแต่ว่าแต่งหน้าให้ดูก็เลยทา เพราะว่าเป็นสิวไงสิวขึ้นไม่รู้ว่าขึ้นจากอะไร หรือว่าเป็นสิวประจำเดือนก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็หาย ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปทำทรงผม ทรงนี้คือ ค่ะทุกคนก็เป็น finish look นะคะ ของวันนี้ เหมือนจะแบบไม่ได้แต่งอะไรเลยเนาะ แต่ก็แต่งอยู่นะ ไฟช่วยหน่อย
นะครับอันนี้มันเป็นต้นกำเนิดที่เกิดขึ้นในยุคกลางนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคกลางในเรื่องของการไต่สวนโจทก์และจำเลยเนี่ยในยุคนี้เนี่ยมักจะมีการติดสินบน ให้พูด ความเท็จ เธอตอบแบบนี้แล้วกันนะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้ตังค์เธอนะคะนี่คือความในยุคกลางนะคะแต่ว่ามันเป็นรูปแบบในเรื่องของการเก็บข้อมูลการไต่สวนคดีนะคะซึ่งเป็นรูปแบบในปัจจุบันนะคะนี่คือเครื่องมือของศาสนจักรนะคะอีกเครื่องมือหนึ่งคือการไต่สวนด้วยการทรมาน
ตั้งแต่ที่สื่อสารของวันนี้แล้ว แล้วตอนที่ ออกงานเขาพูดอะว่าแบบว่าไปเยี่ยมหัววันนี้นะ ไม่เห็นฝนมันจะตก เออก็ไม่ เออก็แบบไม่ชัวร์ไง
อันนี้เป็น vlog นะคะเพื่อนๆ
แบบแต่งปกติ
เฟิร์ส
อุ้ย
อันนี้เป็น vlog นะ
แย่งซีนมากเลย เห็นเหรอ
มึงบางชุดกูหมดกู
นี่ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสวนเบญแล้วนะคะ นี่จะลงบล็อก ร้อนมาก
ร้อนที่สุดเลย
แล้วก็เพื่อนอีก ค่ะสวยมาก
ไฟใส่ไปอยู่ตรงกลาง ไม่มีอุ้ยไม่มีเลยใช่ไหม ให้ตรงนี้ก็ได้
Like a 4K picture for you.
ได้หมดแหละบอกเลย ให้ฉันลงเรือไปสัก 10%
ไปกลับบ้าน เพิ่งได้กลับบ้านนะคะเรา
ได้กลับบ้านแล้วค่ะ เหนื่อยมากเลย
อะไรก็ได้ ร้อนมาก